กลับมาเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันอีกครั้งนะครับมีการจัดการแข่งขันทักษะกลไกและก็แอโรบิกภาคใต้นะครับนะเพื่อพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสมองและปัญญาเรือคนพิเศษนะครับโดยการใช้กีฬาเป็นสื่อนั่นเองครับ โดยที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์64จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิรัตกล้ากาศครับประธานกรรมการการศึกษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์64เป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะกลไกและแอโรบิกภาคใต้นะครับพร้อมด้วยผู้บริหารบุคลากรผู้ฝึกสอนครูนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ13สถาบัน11จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้296คนเข้าร่วมนะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับนะเป็นกิจกรรมพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสมองและปัญญาหรือคนพิเศษโดยใช้กีฬาเป็นสื่อครับเป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยอารมณ์จิตใจและการเข้าสังคมเพื่อให้บุคคลกลุ่มนี้นะครับได้สามารถช่วยเหลือตนเองเกิดความเชื่อมั่นและก็อยู่ในสังคมไทยอย่างมีศักดิ์ศรีและก็คุณค่าซึ่งนักกีฬาพิเศษที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับสเปเชียลโอลิมปิกจะต้องมีเชาวปัญญาหรือว่า IQ ไม่ต่ำกว่า 85 ครับ
ต่ำว่า 85
อ๋อต่ำกว่า 85 นะครับ
นะคะ โดยนายวิรัตค่ะก็บอกว่าการแข่งขันทักษะกลไก MATP นี่แหละค่ะ เป็นกิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่มีความพิการทางสมองและก็ปัญญา รวมไปถึงผู้ที่พิการซ้ำซ้อนเน้นให้นักกีฬาได้พัฒนาสุขภาพและก็การเคลื่อนไหวของอวัยวะต่างๆ ช่วยให้นักกีฬามีทักษะและก็ความสามารถในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ค่ะ ได้ออกสู่สังคม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวและก็สังคม ด้านสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพเด็กพิเศษ
อืม
ตามสโลแกนสเปเชียลโอลิมปิกเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างค่ะ
อืม
ก็ได้มีการนำการแข่งขันเต้นแอโรบิกประกอบรายการในงานจัดกิจกรรมทักษะนี่แหละค่ะ เพื่อมาสร้างสีสันและก็ความเร้าใจให้นักกีฬาทักษะกลไกนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสที่ดีสำหรับอาสาสมัครที่จะได้สัมผัสได้มาช่วยเหลือและก็ให้กำลังใจกับนักกีฬา ซึ่งการแข่งขันสเปเชียลโอลิมปิกไทยค่ะ เขาจัดเป็นประจำทุกปีและทั้ง4ภาคของประเทศไทยค่ะ โดยจะมีนักกีฬาเข้าร่วมประมาณ 800 คนต่อปีนั่นเองค่ะ
อืม
เป็นพื้นที่ดีๆนะ ที่ให้คนเหล่านี้ได้มาแสดงความสามารถได้ออกสังคมกันนะคะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ค่ะ
อืม เราไม่เคยได้เห็นกิจกรรมแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ